ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีพลตำรวจตรีคีรีศักดิ์รัตตินวชัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 เดินทางเข้าเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบสิ่งของบำรุงขวัญและเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้แก่ดาบตำรวจผดุงบุตรสารผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีอายุ 51 ปีซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุมีผู้เสพยาบ้าจนเกิดอาการคลุ้มคลั่งจะเผาบ้านตัวเองและได้เข้าควบคุมสถานการณ์ทำให้ถูกมีดแทงเข้าที่หน้าอกด้านขวาบาดเจ็บสาหัสก่อนเจ้าหน้าที่ไปด้วยใช้อาวุธปืนยิงเพื่อระงับเหตุโดยยิงขู่ไปหลายนัดแต่ไม่เป็นผลจึงได้ยิงป้องกันเหตุที่ขาขวาและชายโครงซ้าย2นัดได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งจากการตรวจค้นห้องนอนของผู้ก่อเหตุพบยาบ้า 20 เม็ดและอุปกรณ์การเสพก่อนจะแจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุพยายามฆ่าเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่พกอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและมียาบ้าไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายเหตุเกิดเมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 พลตำรวจตรีคีรีศักดิ์ตันตินาวัชชัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 กล่าวว่าได้พูดคุยสอบถามถึงอาการพร้อมมอบความห่วงใยให้กำลังใจกับดาบตำรวจผดุงบุตรสารผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีขณะนี้ปลอดภัยพ้นขีดอันตรายแล้วจากการสอบถามแพทย์ทราบว่ายังมีเลือดค้างอยู่ในปอดเล็กน้อยซึ่งจากบาดแผลที่ถูกแทงเข้าไปลึกถูกซี่โครงต้องใช้เวลารักษาอีกนานพอสมควรอาการโดยรวมขณะนี้ปลอดภัยและมีขวัญกำลังใจดีเยี่ยม
สอบถามกับแพทย์กับพยาบาลตอนนี้ก็ พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับแต่ว่ายังมีเลือดค้างอยู่ในปอดอีกเล็กน้อยก็กำลังดำเนินการแล้วก็ต้องต่อท่ออยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็ จากบาดแผลที่ถูกแทงเนี่ยเนื่องจากเข้าไปลึกแล้วก็ทำลายซี่โครงนะครับเสียหายก็กำลังดูแลซ่อมเนื้อซี่โครงอยู่ส่วนหนึ่งครับเนื้อหุ้มกระดูกซึ่งเสียหายแต่ก็ ปลอดภัยนะครับแล้วก็ใช้เวลารักษา อีกพอสมควรนะครับยังไม่รู้ว่าสักกี่วันแต่ว่าอีกพอสมควรนะครับในการดูแล2เรื่องนี้ส่วนอื่นๆก็ไม่มีปัญหาอะไรครับในส่วนของภาค3นะครับก็มีเงินกองทุนของ ภาค3อยู่3กองทุนนะครับก็คือ กองทุนเวสสโกศลกองทุนหลวงพ่อคูณนะครับอีสานเขียวแล้วก็ กองทุน ของท่านดำรงศักดิ์ครับนะครับอีกกองทุนหนึ่งท่านรองดำรงศักดิ์ กิติประภัสนะครับ ก็3กองทุนช่วย ตามเรทที่เขาตั้งไว้นะครับต้องดูอาการบาดเจ็บอีกนิดนึงนะครับว่าเป็นเท่าไหร่ก็คงจะประมาณ 2-3 หมื่นนะครับ ในส่วนของ ภาค 3นะครับ ก็ท่านผู้บัญชาการนะครับแล้วก็ผมในฐานะที่ดูแลเรื่องงานยาเสพติดก็นำเงินมามอบให้เบื้องต้นก่อนจำนวนหนึ่งแล้วก็โรงพักจำนวนหนึ่งแล้วก็ของพจว.จำนวนหนึ่งรวมกันก็ประมาณ 15,000 ครับ คือจากพฤติกรรมเนี่ยนะครับ แม้ว่าคนร้ายจะใช้มีดนะครับแต่ว่า ระยะห่างเนี่ยก็ กระชั้นชิดนะครับมันก็ประชิดตัวแล้วก็เขาก็ทำร้ายตำรวจมาแล้วคนหนึ่ง นะครับก็คือทำร้าย พี่ผดุงนะครับแล้วก็บาดเจ็บสาหัส ตรงนี้เนี่ย ตำรวจที่ไปร่วมระงับเหตุในที่เกิดเหตุเนี่ย ก็อาจจะมีการใช้อาวุธปืนยิงนะครับ แต่ว่าก็เป็นไปตามข้อกฎหมายนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันตัวแล้วก็กระทำไปการตามหน้าที่เพื่อป้องกันตนเองนะครับในระยะกระชั้นชิดนะครับสำหรับ ผู้ต้องหาเนี่ยก็คงจะถูกดำเนินคดีในข้อหา พยายามฆ่าเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่นะครับแล้วก็ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานแล้วก็มียาเสพติด นะครับไว้ในครอบครองนะครับ